สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันครู Sopit นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการ ปอก มะกอกฝรั่งทาน นะคะว่า ทำอย่างไร นะคะ ว่ามะกอกแก่ๆเนี่ยเขาจะมีเซนเยอะนะคะ มี เป็นแข็งๆอ่ะในแกนอ่ะนะคะ เยอะมาก ฉะนั้นแล้วเราจะเฉาะอย่างไร ไม่ให้ไม่ให้เซนนั้นออกมานะเพื่อน เรามาดูกันง่ายๆนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะ ของการปอกเนี่ยไม่ให้ดำ นะคะ มาดูค่ะ เพื่อนคะ อันนี้คือน้ำตาลทรายของเรานะคะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรไม่ให้มะกอกของเราเนี่ยดำในระหว่างที่เรา ทานเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะเฉาะเนี่ย เราต้องปอกนะคะ อันดับแรกนะเพื่อน เราใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เพราะว่ามะกอกแค่หกลูกใหญ่ๆ เราใช้น้ำตาลทรายเนี่ยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะเพื่อนนะ ใส่ไปในน้ำ นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาปอก นะคะ เราจะปอกมะกอกเนี่ยที่เราต้องการจะทานเนี่ยนะคะ ทานสดนะคะ ปอก เพราะมะกอกนี่เป็นมะกอกที่แก่จัดนะเพื่อน สำหรับมะกอกนี้นะเพื่อนนะ มีเคล็ดลับของการเก็บมะกอกได้นานๆ โดยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ง่ายๆนะเพื่อน นำมะกอกที่ไม่โดนน้ำเลยนะคะ คือเก็บมาเนี่ย ผลจะต้องแห้งๆนะคะ ใส่ถุง นะคะ มัดให้แน่น แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเย็นปกติ อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะเพื่อน นะคะ เขาจะไม่สุก อันนี้ก็เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ไม่สุก เดี๋ยววันหลังจะมาทำ ว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่เราไม่ต้องใส่ตู้เย็น และชะลอการสุกได้นะคะ ในคลิปต่อไปจะทำให้ดูค่ะ แต่คลิปนี้ขอนำเสนอในเรื่องของ ได้แบบนี้ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนก็แช่เลยค่ะ แช่ในน้ำตาลที่ละลายละลายไว้นะคะ แล้วก็ปอกจนเสร็จ เพื่อนคะในเมื่อเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแช่อยู่ในน้ำน้ำตาลวิธีการนะคะ เพื่อนจะสับออกมาแล้วเนี่ย ไม่ให้เส้นมันติดออกมานะคะ ทีนี้ใช้วิธีการนะคะเพื่อน นะคะ กดลงไปเลยค่ะ กดลงแบบนี้นะเพื่อนนะ ดูเซนนะคะ จะไม่ติดออกมาเลยนะคะ ดูเนื้อนี่ค่ะ นะคะ จะทานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ต้องกดแล้วก็งัดค่ะเพื่อน ถ้าเพื่อนสับมันทั่วไปแล้วจะ จะเห็นเซนจะติดนะคะ นี่ค่ะเพื่อน นะคะ เซนจะไม่ติดเนื้อมาเลยนะคะ กดลงไปงัดนะเพื่อนนะ ถ้าเฉาะเหมือนทั่วไปเนี่ย จะติดออกมาด้วย เห็นไหมเพื่อน พวกนี้จะไม่ติดออกมากับเนื้อเลยนะคะ เพื่อนก็จะเห็นว่ามะกอกที่เราเฉาะออกมาเนี่ยน่าทานมากนะคะ จะไม่มีเส้นๆเลยค่ะ เสี้ยนของเขาจะไม่มีเลย เพื่อนคะเทคนิคของการเฉาะมะกอก ทานนะคะ ถ้าเพื่อนคิดว่าดี ลองทำเลยนะคะ เพราะว่าง่ายๆค่ะเพื่อน สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ